ปีนี้เป็นปีทองของหนังไทย
เนาะดีจังเลยค่ะ
ใช่อย่างสัปเหร่อล่าสุดก็ได้ไป 700 กว่าล้าน
อ่า
โอ้โห
นะครับ แล้ว
ที่
เยอะ
ก็
หยด
มากที่หยดเท่าไหร่ที่หยด
ธี่หย ดก็ประมาณ 400 กว่าล้าน
โอ้โหสุด
เออเลิศเห็นไหม
และล่าสุดนะครับ
ยอด
4 Kings 2 นะครับ
นี่
อ่า
เข้าฉาย 5 วันฝากไปได้ไป 84 ล้านบาทนะครับ
เล
โอ้โ
ิศ
ปีนี้เรียกว่าเป็นปีทองของหนังไทยจริงๆ
ห
ทั้งสัปเหร่อธี่หยดอะไรที่พูดถึงไปเมื่อกี้นี้นะครับและล่าสุด 4 Kings เขาก็มาแรงไม่แพ้กันนะครับ
อืม
ครับ
ตอนนี้ก็คือได้พุ่งสู่นะครับ พุ่งสู่ 84 ล้านบาท ทั่วประเทศไทยนะครับ หนังเรื่อง
ค่ะ
4 Kings เป็นหนังเกี่ยวกับเรื่องราวของนักเรียนอาชีวะเด็กช่างกลนะครับ ยุค
อืม
90 นะครับ ที่ต้องการล้างแค้นคนที่จะทำร้ายเพื่อนตัวเองจนเกือบตายนะครับ
อืม
ในหนังมีฉากแอคชั่นดุเดือด แต่ก็แฝงไปด้วยเรื่องราวดราม่าให้ข้อคิด
ค่ะ
ครับ
แต่ตอนนี้เกิดกระแสสังคมนะครับที่เห็นต่างก็คือ
ยังไงคุณพจน์ยังไง
บางคนวิจารณ์ว่าหนังเรื่องนี้เป็นตัวยุยงส่งเสริมให้เด็กช่างออกมาตีกันมากขึ้น
อืม
เพราะดูหนังแล้วมันในอารมณ์
คึกมันคึก
มันคึกมันคึก
มันในอารมณ์ล่าสุดแถวแถวพระรามแถวแถวที่ไหนนะ
ล่าสุดไงมีคนพกอาวุธ
แถวแถวระยอง ที่
พกอะไร
ไปดู
ระยองว่ะ
ไปพี่
หนังเรื่องโฟคิงก็เขาเปิดกระเป๋ามาเจออาวุธเต็มเลยอ่ะ
ไปดูหนังเรื่องโฟคิง
พกไปดูหนัง
ใช่
ใช่เขาบอกว่าเขากลัวเดี๋ยวแบบว่าระหว่างดูหนังอยู่เฮ้ยจะมีคู่อริแบบ
อะไร
บุกมาแบบ
มาดูพอดี
มาดูพอดีแล้วจะต้องตีกันหรือเปล่าทีนี้ตำรวจนะก็ไปนะคะตำรวจสภ.สัตหีบเนี่ยก็ได้ทำการจับกุมนายเอนามสมมุตินะอายุ
ใช่
ครับ
17 ปีเนี่ยนะคะ
โอ้เด็กมาก
พร้อมของกลางอยากรู้ไหมว่ามีอะไรนิกกี้พี่พศ
มีอะไรบ้างครับ
มีเหล็กขุนชาร์ป
น่า
โอ้โห
ยาว6เซนติเมตรจำนวน1ด้ามเหล็กปลายแหลมความยาว23เซนติเมตรจำนวน1ด้ามมีดพับความยาว21เซนติเมตรจำนวน1เล่มมีดคัตเตอร์ความยาวประมาณ24เซนติเมตรจำนวน1ด้าม
โอ้โหเด็ก 17อันเนี้ยเด็ก17อันเนี้ย
พกไปคนเดียวอ่ะ
ใช่คือเด็กเด็กเขาบอกเขาเคย
ระแวงไง
มีคู่อริอยู่ต่างสถาบันแล้วเขาอยากไปดูโฟคิงเขาก็เลยติดไปเผื่อว่าดูไปดูมาแล้วใคร
เจอโจทย์ไงใช่ไหมพี่ เจอโจทย์
เจออลิ
เจอโจทย์เขาก็เลย่
ใช
นะครับซึ่ง
ก็เนี่ยในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งนะที่ตำบลสัตหีบนะคะอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีขณะเข้าไปดูหนังโฟคิงนี่แหละตำรวจก็ได้รับแจ้งจากพนักงานรักษาความปลอดภัยว่าเอ้ยมีคนพกอาวุธเข้ามานะเขาก็เลยไปอะไรอย่างเงี้ยไปดู
ใช่ นะครับเพราะอย่างหนึ่งก็คือโฟคิงเนี่ยทำให้เกิดเสียงแตกเป็นสองฝ่าย
ครับ
นะครับ สะท้อนสังคมหรือว่าสร้างความฮึกเหิมนะครับหลังจากมีข่าวออกมากระแสสังคมก็วิจารณ์หนักมาก
อืม
วิจารณ์ว่าไง
นะครับบางคนก็บอกว่าเหมือนหนังจะบอกว่าถ้าใครดูแล้วฮึกเหิมอยากออกไปตีกันก็เรื่องของมึงว่ากันตรงๆนะครับ
นี่
ถ้าพวกนี้ตีกันหน้าโรงหนังนะครับแล้วคนในห้างพลอยโดนลูกหลงไปด้วยขนาดในห้างยก พกอาวุธมาได้แบบนี้ผู้กำกับหนังต้องรับผิดชอบสังคมได้ไหม
ยังพกอาวุธมาได้
ในเมื่อสร้างหนังประเภทนี้ออกมานะครับสะท้อนสังคมไหมล่ะบอกเลยช่วงนี้งดไปโรงหนังอันธพาลเต็มโรง
อ่า
นี่
อันนี้ก็คงไม่ได้ไปจริงๆหรอก
อ่า
เพราะว่าจริงๆเด็กเด็กช่าง
อันนี้กระแสลบนะ
ใช่ไม่แต่เด็กช่างกลมันไม่ได้มีอันธพาลทั้งหมด
ไม่แต่เด็กช่างกลอ่ะถ้าเกิดเจอแบบพวกเราเขาก็ไม่ได้ยุ่งนะพี่เขาไม่ได้ยุ่ง
เขาไม่ได้ยุ่งเขาจะยุ่งแต่
เขาก็ยุ่งเฉพาะพวกเขา
ใช่เฉพาะโจทย์เขาอะ
<coughs> นะครับก็อยากให้เด็กช่างดูเรื่องนี้จบแล้วคิดได้นะไม่ใช่ดูจบแล้วคือเหิมไปทำร้ายคนอื่น
มันก็มีกระแสบวกอยู่นะนิกกี้ใช่ไหม
กระแสบวกนะครับก็มีหลายคนนะครับที่บอกว่าโฟคิงเนี่ยดีมากนะครับให้ข้อคิดหลายๆอย่างนี่เดี๋ยวผมจะอ่านคอมเมนต์ให้ฟัง
อืม อ่า
ก่อนได้ดูภาคแรก ยอมรับว่าคิดว่าเป็นแค่หนังวัยรุ่นตีกันแต่พอลองดูไม่ลุกไปไหนเลยหนังดีจริงครับมันสะท้อนสังคม
อันนี้คอมเมนต์ภาคกลางขอคอมเมนต์ภาคใต้หน่อย
พวกเด็กช่างเข้าไปดูนี่ <laughs> มีหน้าเจือนน่ะ คงนึกว่าอีได้ดูนั่งเถๆคนตีกัน สุดท้ายนั่งดีจริงๆดีว่าของพจน์อานนท์เยอะเลย
นะ
ใช่ไหม
อ๋อเด็กใต้บอกดีกว่าของพจน์อานนท์เยอะเลย
ดูโฟคิงสนุกมากดีว่าไปดูเสื้อเพ่นดีว่าไปดูห่อแต้วแตกของพจน์อานนท์อ๋อไม่มีอันนี้คิดเองไม่มี
แต่ว่าอะไรไหมภาคแรกเขากวาดรายได้ไป170 ล้านนะณตอนนี้5วันทะยานพุ่ง84 ล้านแล้วเดี๋ยวดูซิว่าเขาจะทุบสถิติได้ไหม
อ่ะพี่พศถ้าเกิดพี่เป็นผู้กำกับหนังเนี่ยเปิดตัวเนี่ยได้84ล้านพี่ว่าจะจบกี่ร้อยล้าน
เท่าไหร่คะ
เปิดตัวไม่ใช่84ล้านเขาหลายวันเปิดตัว
5 วัน 84 ล้าน
5วันเนี่ย
วันแรกสมัยที่พี่เป็นผู้กำกับ100 ล้านเนี่ยเปิดตัวหนังของพี่วันแรกอ่ะ
ไม่เอาเรื่องคุณเอาเรื่องเขาสิ
ไม่ยกตัวอย่างให้ฟังแล้วมึงถามทำไม ก็ยกตัวอย่างของตัวเองให้เพราะมันมีประสบการณ์ไงแต่ของเขาไม่รู้ว่าจะได้เท่าไหร่เพราะว่าคนไปดูเนี่ยมันอาจจะแบบว่า มันอาจจะดีช่วงแรกช่วงหลังอาจจะไม่ดีหรือว่าจะดีตลอดโปรแกรม
พี่ว่าเท่าไหร่พี่ว่าน่าจะเท่าไหร่
ก็ยกตัวอย่างให้ฟัง
ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆสิเดี๋ยวตายในรายการคิดว่าจบเท่าไหร่อะ
อย่าเพิ่งโมโหหน้ามืดละ
ไม่อ่านแล้ว
เฮ้ยใจเย็นๆก่อนคิดว่าจบเท่าไหร่4 Kings 2คิดว่าจบเท่าไหร่
ไม่รู้
เอาไม่ใช่
ถ้าไม่รู้พี่คิดว่าหนังเรื่องนี้กระตุ้นให้เด็กตีกันจริงไหม
อ่ะใจเย็นในฐานะ
มันก็แล้วแต่ที่คนดูเพราะพี่ก็เคยทำหนังวัยเป้ง
พูดหน่อย
คนก็ด่าเต็มบ้านเต็มเมืองหาว่าสอนให้วัยรุ่นตีกันแต่เขาไม่ได้ดูหนังไงอีพวกที่พูดอ่ะเพราะในหนังวัยเป้งเนี่ยมันมีแต่สอน
ข้อคิด
ให้คนทำดีสอนว่าตีกันเพื่ออะไรเพื่อสถาบันเพื่อเพื่อนแล้วถ้าเพื่อนตายสถาบันก็ยังอยู่มึงตายได้ยังไงอะไรมาสอน
ไม่เอาไว้เป้งสิเอา4
อันเนี้
Kings สิ
ไม่กล้าพูดหนังคนอื่นเดี๋ยวเขาจะมาด่ากู
ยเราด่า อย่าหน้า
ด่าฉัน
อุ้ยไม่น่าเชื่อไม่ได้ปัดแก้มหน้าแดงแล้วนะความดันมาแล้วนะความดัน
ไม่ใช่ฉันก็ต้องพูดให้มันก็เข้ากับแบบหนังโฟคิงไงไอ้มึงกลัวอะไรมาไม่กล้าพูด
อ๋อไม่ ได้โมโหจริงแค่ให้มันเข้ากับหนัง
ไม่ได้โมโห เราก็ต้องพูดหนังตัวเองเวลาคนเขาจะว่า
เราไม่เหมาะกับ4 Kings หรอกเราเหมาะกับโฟควีน
หมอเลย
โฟควีนก็จะทำนี่ไงโฟควีน
ทำไหมโฟควีนทำไหมต่อไป
ทำโฟควีน
มีใครมั่งโฟควีนมีใครมั่ง
กระเทยสี่สถาบันลุยกัน
เฮ้ยน่าทำนะพี่น่าทำนะ
ฉันคิดอยู่แล้วออกตัวแบบหนังสือแล้ว
น่าทำสิ
โฟคิงไอ้โฟควีน
โฟควีนก็เนี่ยพอคุณจะทำหอแต๋วแตกแหกสับอะไรนะ
แหกสัพยศ
หักสับนี่ก็ได้ทำโฟควีนต่อเลยสิ
โฟควีนเนี่ยขอโมโนอยู่เนี่ย
แล้วโคกะโหลกคุณก็ได้ผู้กำกับแล้วนี่
โฟควีน ฮะ
โคกะโหลก
โคกะโหลกได้พุ่มกับแล้ว
ได้ผู้กำกับแล้วคุณนิกกี้เขากำกับ
สนใจเล่นนะคุณเบกกี้
โฟฟี แต่มันเรียกยากนะโฟ
โฟควีนโฟควีน
โฟควีน
ควีน
น่าทำนะโฟควีนอ่ะพี่
โฟควีน
โฟควีนนะกระเทยสี่สถาบันลุยกัน
ทำสิ เฮ้ยทำดิสนุกเยอะนะเพราะกระเทยก็สู้ๆกันก็เยอะ
มัน
ป๋าสั่งอะไรหรือยัง
นะ
ฮะ
แหมถูกใจจังสั่งที่หนูชอบแปะซะปลาช่อนตัวใหญ่ได้ดูอย่างอันนี้ดีเลิศเพลงนี้ดีมากถ้าฟ้าจะเสียตัวฟ้าต้องได้เป็นแอร์
ทำสิ
นี่กูทำหนัง100 กว่าเรื่องแล้วเนี่ยยุให้ทำเรื่องนู้นเรื่องนี้
ตั้งแต่ทำหนังมา100 กว่าเรื่องเนี่ยเคยมีเปิดตัวได้รายได้เยอะเท่าโฟคิงไหม
เยอะกว่า
เอาไหนบอกไม่พลาดพิงไง
หอแต๋วแตกแหกต่อไม่รอแล้วนะ
เท่าไหร่
วันแรกฉันได้
หรือ
เยอะกว่า 4 King เดี๋ยวฉันหาก่อน
ก่อนจะหาอันนี้ไหมถ้าไม่อยากคุยเรื่องกระทบเรื่องหนังไปคุยเรื่องเพลงไหมล่ะพี่พศ
นะเพลงอะไร
เรื่องเพลงนี่ไง นี่ไงประวัติศาสตร์ย้อนประวัติศาสตร์กับคอนเสิร์ตเพลงลูกกรุงไงยอดเพชร 11 กะรัต
โอ้ตายแล้ว เน็ตที่นี่ Wi-Fi ที่นี่ไม่เป็นเอามาเป็นใจแล้วแต่แล้วไม่เป็นใจ
เนี่ยข่าวคุณนะเนี่ยคุณไม่อ่านจะลำบากพี่เป็กกี้อีกนะต้องมาอ่านแทนคุณเนี่ย
คุณพศคุณอ่านข่าวด้วยค่ะเดี๋ยวค่อยไปดู
อ่านข่าวด้วยคุณพจน์ฮะ
รายได้เปิดตัว
สถิติ
31.2 ล้าน
เรื่องอะไรเรื่องอะไร
เฮ้ย
หอจะแตกแขกต่อไม่รอแล้วนะ
แล้วจบเท่าไหร่ตอนจบเท่าไหร่ตอนจบเท่าไหร่
เออ
95 ล้าน
อุ้ยก็ยังน้อยกว่าทีหยดเยอะ
เออ
นี่
น้อยกว่าทีหยดเยอะนะ
ไอเวน หลวงพี่แจ๊ส 4G วันแรกทะลุ50 ล้าน
เออ
จบเท่าไหร่จบเท่าไหร่
จบ700 ล้าน
นี่
ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง